เด็กนี้ยายไหมกลับมาแล้วไหนเธอ
ค่ะ
โอ้โห
หายไปไหนมา
หายไปชงกาแฟมา
เออ
คุณผู้ชมค่ะจะดีมากเลยนะคะ ถ้าทุกเช้าเราตื่นมาได้ทานกาแฟที่ดีแล้วก็หอมนอกจากจะทำให้เราตื่นสดชื่นแล้ว
เออ
กาแฟเหล่านั้นที่เราดื่มต้องดูแลสุขภาพได้ ถ้าวันนี้เรายังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะเลือกทานกาแฟอะไร
ฮะ
วันนี้ค่ะมีแขกรับเชิญที่ทานเป็นประจำทุกวันนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โห
เวกาเม่
เดี๋ยวยายไหม
อะไรคะ
บอกกาแฟสุขภาพเอาจริงๆนะในท้องตลาดเนี่ยกาแฟสุขภาพท่านผู้ชมมีหลายยี่ห้อไหม
ใช่ยอมรับอ่ะแต่ทีเด็ดแล้วจัดมาเจ็ดเด็ดย่านน้ำ
เยอะนะเยอะนะ เออ
เวกาเม่ค่ะไม่รอช้าเลยการันตีจากผู้ที่ทานจริงเป็นประจำทุกวันนะคะพี่ปุ้มปุ้ยวรารัฐศาสตร์นั่นเองค่ะโชว์หุ่นเลยคุณพี
เชิญเลยคร่ับโอ้โห
นี่
โอ้โห
และเดี๋ยวจะกระซิบบอกอายุคุณพี่เขาวันนี้เสียมารยาทโอ้โหเชิญเลยค่ะ
โอ้โห เชิญเลยฮะเชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
หรือวี
สวัสดีครับ
ค่ะ
เจปุ้มปุ้ยของเรา
เออ
ก็เป็นรุ่นน้องพี่โอปีหนึ่ง
ฮะ
โอ้ย
อุ้ยถ้าบอกอายุก็รู้เลยพี่อายุเท่า
ก็
โอ้ยอายุพวกเราเพิ่ง30
ไหร่คะ
เอ
ใช่
คุณปุ้มปุ้ยเพิ่ง 29
พี่โอเนาะ
อ
อายุเท่าไหร่นะคะ
สวยหุ่นดีเคล็ดลับทำยังไงอ
41 ค่ะ
ื
ใช
ม
41ฮะ
่ใช่ใช่เพราะว่าทำงานกับพี่โอมาตั้งนานมากแล้ว
โลโอ้โห
ใช่ คือทำงานมานานมากค่ะตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันนี้ก็ยังเด็กอยู่ค่ะ
โอ้โห
นี่ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าตอนนี้เอวก็ยังเหลือแค่23 นิ้วเท่านั้นนะคะเอวเล็กๆ
โอ
อืม
สัดส่วนก็ยังแบบว่าย้อนวัยไปเมื่อตอนแบบ 20 จนตอนนี้เลข4แล้วก็ยังเหมือนเดิม
้ เป๊ะมากอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าปกติพอผู้หญิง30นี่ก็คือคุมยากแล้วดูแลยากแล้ว
อุ้ย
เออ
แต่จริงๆพี่ก็เคยเป็นมาก่อน
เคยมี
ใช่ใช่
ช่วงยุคมืดร่างพังเนี่ยเล่าหน่อยค่ะไม่บอกก็ไม่เชื่อ
คือเอาง่ายๆว่าปกติอะค่ะผู้หญิงโดยทั่วไปอะพออายุเยอะระบบเผาผลาญเนาะมันจะแย่ลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกๆปีเนี่ยสัดส่วนมันก็จะใหญ่ขึ้นน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นแล้วด้วยความที่เราทำงานหน้าจอมันก็จะดูใหญ่กว่าปกติเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองซึ่งแต่ก่อนเนี่ยใช้คำว่าปุ้มปุ้ยยังไม่ออกกำลังกายทำงานถ่ายรายการตั้งแต่7
อืม เออ
โมง
ครับ
ค่ะ
เลิกเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นไม่มีเวลาและทานอะไรก็ไม่เป็นเวลาเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่มันขึ้นมันก็ขึ้นมาแบบเนี่ยอย่างตอนนี้น้ำหนักก็คือ
อุ้ย
วิ
อุ้ยทำไมตกใจล่ะคะ
คือแก้มา คือมันจะชัดเลยใช่ไหม
คุณบวมขอพูดแบบเสียมารยาทบวมมากพี่ปุ้มปุ้ยทำไมแบบ
ใช่ ไม่ได้ท้องนะนี่บอกก่อนไม่ได้ท้องตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมเวลาใส่ชุดเข้ารายการเห็นไหม
โอ้คนกลางเหรอฮะเนี่ย
อืม
ปุ้มปุ้ยคนข้างค่ะ
อ๋อคนข้างๆอ๋อโทษฮะขอโทษ
ใช่เห็นป่ะว่าหน้าท้องมันใหญ่คือแบบผู้หญิงอายุเยอะหน้าท้องมันจะใหญ่ตัวมันก็จะใหญ่แขนขาก็จะใหญ่ตกใจอะไรไปยายไหม
อ๋อ
ตายแล้ว
คือ
คือ
เอาจริงๆ ตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้แบบอ้วนฉุก
ไม่แต่ว่าใส่ชุดอำพรางอยู่
เพียง แต่ว่าไม่ firm เท่าตอนนี้
ใช่คือตอนนั้นเนี่ยถ้าถามนะตอนนั้นคือน้ำหนักประมาณ70
ถูกไหม
กิโล
อายุเท่าไหร่
เฮ้ย
จริงๆค่ะตอนนั้น25
อ่ะ 25 70
ไม่ถึงหรอ
ถึงค่ะแต่ว่าเป็นคนแขนขาเล็กแต่ว่ารอบตัวใหญ่เพราะตอนนั้น
แล้ว
อ๋อ
เอวประมาณ 35 สะโพกก็คือประมาณ
โห
พี่เอลอายุเท่าไหร่นะ 23โหเกิดมายังไม่เคย
38 ตอนนี้เอว 23อายุก็ 23ค่ะ
โอ้โห
เอ้ย
คุณผู้ชมมันยากมากเลยนะการที่ผู้หญิงพอเลยแบบเลข3ตอนนี้ขึ้นเลข4แล้วเราจะได้หุ่นแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองยังไง
เอาง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นคนที่ดูแลตัวเองมันก็ต้องออกกำลังกายควบคู่กันแล้วก็ต้องหาอาหารเสริม
อืม
ซึ่งตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะกินอะไรมั่วซั่วไม่ได้
อืมถูก
เพราะว่ามื้อแรกเป็นเรื่องสำคัญโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ก็คือจะเลือกทานกาแฟ
จริง จริง
มื้อเช้าเขาบอกให้ทานกาแฟดำซึ่งถ้าจะดีมากกว่าถ้าเราทานควบคู่กับ
อืม
apple cider เพราะ apple cider ตอนนี้คือแบบ
โอ้ใช่
ทำไมคะ
มันบูมมากแต่จริงๆเนี่ยดื่มมายาวนานแล้วค่ะดื่มมา10กว่าปีแล้วแล้วก็ดื่มโปรตีนควบคู่กันด้วยคือเอาง่ายว่ามื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะดื่มกาแฟโดยทั่วไปเราอาจจะแพ้คาเฟอีนหรือเราอาจจะมีน้ำตาลสะสมอาจจะมีไขมันสะสมแต่ถ้าดีกว่าไหมถ้าเราเลือกกาแฟที่มันมีคอเลสเตอรอลต่ำๆไม่มีน้ำตาลมีโปรตีนและที่สำคัญกาแฟเวกาเม่อย่างที่บอกค่ะเป็นกาแฟที่ตอนนี้ในท้องตลาดไม่มี
ถูกถูก จริง ครับ ครับ
ยังไงคะ
คือยังไง
เพราะว่าคาเฟอีนต่ำมากบวก
โอเค
อืม
กับเป็นกาแฟที่ใช้ apple cider vinegar เป็นส่วนผสม
ฮะ
ใช่ค่ะ
กาแฟเนี่ยผมถึงงงว่าแบบกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆในท้องตลาดเยอะแต่ถ้าบอกว่า
อืม
ค่ะ
กาแฟเพื่อสุขภาพแต่มีส่วนผสมของ apple cider ผมไม่เคยได้ยิน
ใช
ใช่ค่ะเราคิดค้นเป็นเจ้าแรกตอนนี้
่
เฮ้ย
ก็คือถึงบอกว่าเราเนี่ยเพิ่งทำเลยมี apple cider vinegar อยู่ข้างในกาแฟ
เดี๋ยวประโยชน์เนี่ยผมเชื่อว่ามันเยอะแต่
ใช่เยอะมากค่ะ
apple cider ใครที่กินเป็นประจำจะรู้ว่ากลิ่นมันแบบโอ้
ค่ะ
โอ้โฮ
โห
ใช่กลิ่นคือเหม็นมากแล้วเอา
โหยหวนมากใช
ถูก
ไปผส่มกับอะไรก็ไม่ได้
ใช
ใช่
กลิ่นเขาแรงแล้วเปรี้ยวมาก
่
อ่ะแล้วไปอยู่ในกาแฟแล้วกาแฟมันไม่แบบ
ใช่
เอางี้เดี๋ยวชงเดี๋ยว
เปรี้ยวอะไรเงี้ยเหรอ
ชงเลยชงเลยแต่นี่
ไหน
ชงเลยดีกว่าค่ะ
แก้วนี้ของน้องนะคะ
มาให้ดิฉันดมพิสูจน์ซิคุณยายไหม
นี่ค่ะ
พี่โอ๋กลิ่นคือเหมือนกาแฟหอมกรุ่น
เอางี้ดีกว่า พี่โอ
ไหนดูซิ
มาก
เดี๋ยวปุ้มปุ้ยชงให้เลยอันนี้พอฉีกซองแล้วได้
ค่ะ
อุ๊ย
กลิ่นไหมคะแค่
เออ
ไม่มี
ฉีกซองเนี่ยกาแฟก็จะขึ้นแล้วอันนี้เราใช้กาแฟอาราบิก้าปลูกในประเทศไทย
เออเออ อุ้ย
โอ
ปลูกที่
ครับ
้
เชียงใหม่หอมไหมนี่ยังไม่ได้ชงนะ
หอม
หอม
อืม
หอมไหมกลิ่นตอนนี้ทางห้องส่งคือแบบกลิ่นหอ
ได้กลิ่น
เออ
มมากอันนี้จะเป็นอาราบิก้าแท้ๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้แบบคั่วเข้มกับคั่วกลางเพราะฉะนั้นคนที่แพ้คาเฟอีนทานได้ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวปุ้มปุ้ยขอเทน้ำ
ในระหว่างชงขอ QR code ก่อนได้ไหมเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่ปุ้มปุ้ยมานี่คือ
เออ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 
โปรเยอะจัดแน่น
ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้คุณผู้ชมใครที่ดูอยู่นะคะวันนี้ใครที่ดูรายการนี้นะคะเดี๋ยวสแกน
แล้วก็แจกไม่มากด้วยนะ
QR code ก่อนเลยค่ะเพราะว่าเรามีของแจกมาให้นะคะเฉพาะในรายการเพราะฉะนั้นพอสแกน QR code แล้วช่วยทักมาจองสิทธิ์ด้วยเพราะเราจะให้คนที่ดูรายการนี้เท่านั้นก็
ค่ะ
อืม
คือซื้อ5แถม6ซื้อ10แถม12
โอ้โห
ซื้อ 5แถม6
ค่ะ
ซื้อ10แถมไปอีก12กล่อง
ใช่
หนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นสิทธิ์อันนี้คือเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วยสแกน
กล่อง
QR code นะคะสำหรับพ่อๆแม่ๆนะคะทั้งหลายเลยนะคะที่ดูรายการอยู่นะคะบอกว่าดื่มกาแฟแบบเดิมแล้วเบื่ออยากดื่มกาแฟที่ทำให้คอเลสเตอรอลต่ำๆรวมทั้งตัวคอเลสเตอรอลตัวที่มันเป็นไขมันดีสูงด้วย
โอเค อ๋อ
แล้ว
ค่ะ
เออเออเออ
ไขมันเลวก็ลดลงด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดที่มีแบบว่าไขมันเอยหรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันหรือว่าอย่างปุ้มปุ้ยอยากจะควบคุมในเรื่องของแบบสัดส่วนหรือว่าจะเป็นน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ ครับ
เอาง่ายๆแค่ดื่มกาแฟตอนเช้าทำได้แล้วก็สามารถที่จะดื่มเพื่อที่จะแทนอาหารด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่พ่อพ่อแม่แม่ดูอยู่แล้วนะคะอยากจะดื่ม
อืม
ครับ
กาแฟแบบง่ายๆนี่หอมไหมคะ
พี่โอลองดมแบบร้อนๆเลยสินะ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 
กิน ร้อนๆเน่
อ
เออ
ได้ดม
ืม
คือบอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
หอมมากคุณ
เอา
แล้ว
เป้
อย่างนี้พี่เป้เป็นคน
หนึ่งกล่องมีกี่ชิ้นเนี่ย
ฮะ
หนึ่งกล่องมีทั้งหมด5ชิ้นพี่เป้ลองดื่มได้เลยค่ะอันนี้คือบอกได้เลยว่าเดี๋ยวให้พี่เป้ดูเพราะ
อืม
อาจจะรอให้ต้องรอเย็นก่อน
ว่าปุ้มปุ้ยดื่ม เดี๋ยวรอก่อน <laughs> เพราะว่าใครที่ดื่ม apple cider vinegar เนี่ยจะรู้เลยว่าเหม็นหืนมากเปรี้ยวมากให้พี่เป้ตอบเป็นไง
อืม เป็นไง
มีรสชาติของ apple cider vinegar ไหม
ไม่มีเลย
ใช่แล้วกาแฟหอมไหมนี่กาแฟของเกษตรกรชาวไทยนะ
หอมด้วยนะ
ได้แต่กลิ่นของกาแฟคือจริงๆผมอะเป็นคนดื่ม
ค่ะ
apple cider ทุกเช้าผสมน้ำเพียว
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ๆ
สุดยอด
แต่อันเนี้ยเราดื่มกาแฟเรารู้เลยมันมีแต่รสชาติมีแต่กลิ่นของกาแฟ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ apple cider ไม่มีเลย
ไม่มีความเปรี้ยวไม่มีความเหม็นหืน
ไม่มีเลย
แล้วเชื่อไหมว่าพอพี่ปุ้มปุ้ยดื่มเป็น
เลย
อืม
ประจำคุณผู้ชมค่ะจากเมื่อกี้ค่ะบวมๆหน่อยขออนุญาตบวมๆไม่หน่อยเลยบวมเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วดูตอนนี้คือเอาง่ายว่าถ้าเราเนี่ยดื่มกาแฟนะคะ
นี่คือ
ครับ
มันก็ช่วยในเรื่องของแบบน้ำหนักช่วยในเรื่องของ
อืม
อืม
สัดส่วนแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราดื่มกาแฟที่ผสมกับ apple cider vinegar เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยได้สัดส่วนที่เราต้องการออกกำลังกายควบคู่อีกเล็กน้อยนะ
ครับ
อืม
คะแล้วก็เอาง่ายเลยว่าใครที่แบบหิวตลอดเวลาชอบทานอะไรจุกจิกจุกจิกบอกได้เลยว่าพอดื่มกาแฟไปแล้วจะไม่หิวแล้วก็ไม่อยาก
ค่ะ
เออ
ทานอะไรจุกจิกแล้วก็ทำให้เราอิ่มด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ต้องอยากอาหารหรือว่าใครที่แบบควบคุมปากไม่ได้เพราะเวลาอ้วนอ้วนจากไหนอ้วนจากปาก
ค่ะ
ถูก
จริง
แต่ตอนนี้ดูสิคะ
นี่
หุ่นดี
คุณปุ้มปุ้ยเหรอเนี่ย
ใช่ไม่ใช่เหรอคะพี่เป้ดูไม่เหมือนปุ้มปุ้ยเหรอ
รู้สึกอิจฉามากเลย
เฮ
ทำไมต่างกับ
ต้องเอากระโปรงปิด
้ย
รูปช็อตแรกล่ะ
ขา
อันนี้ดูดีมากสวยมาก
คือถึงบอกว่าพอเราทานไปเรื่อยๆค่ะทานไปเรื่อยๆมันก็จะเห็นผลเพราะฉะนั้นตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่จ๋าอย่าดูเพลินอย่าอิจฉาปุ้มปุ้ยใคร
อืม
ค่ะ
ที่บอกว่ายังเลข3อยู่ปุ้มปุ้ยเลข4จริงหรือเปล่าเลข4จริงค่ะเกิด2526เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ผู้หญิงเลข4ยังทำให้หุ่นกระชับแบบนี้รูปร่างดีแบบนี้เอว23ทำได้เพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่ใครที่อายุแบบ4
อืม
5 6เลข6เลข7ไม่ต้องกลัวค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายก็สามารถหุ่นกระชับได้คือไม่ใช่แค่รูปร่างเล็กนะ
อืม ครับ
อืม
สุขภาพมันดีด้วยแล้วก็เป็นแบบกาแฟที่ดีต่อสุขภาพไม่เปรี้ยวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญความหวานตรงด้านนี้เป็น 3 in 1 เป็นความหวานจากตัว
อ่ะจริงจริง เออเออ
อินทผลัมเพราะฉะนั้นเรา
โอ
อืม
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมเทียมไม่ใส่ใดๆทั้งสิ้น
้ ไม่ใช่น้ำตา อ่ะแล้วผม
ค่ะ
ดื่มแล้วเมื่อกี้รู้สึกมันมีความหอมกับมันๆด้วยมันจากอะไร
อันนั้นเราใส่โปรตีนค่ะเป็นโปรตีนจากตัวข้าวโพดฮอกไกโดแล้วก็เป็นโปรตีนจากมะพร้าวเพราะฉะนั้นคือบอกได้เลยว่าพวกคอเลสเตอร้อลไม่มีตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ดูอยู่นะคะรีบ
เอาเหรอ โอ
add ไลน์มาเลยนะคะหรือจะโทรเข้ามาค่ะที่02 098 6020 นะคะผู้ใหญ่ทานได้หรือว่าใครที่มีกังวลปัญหา add ไลน์เข้ามาเพราะว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยแนะนำเลยค่ะโทรเข้ามา
อืม
020986020 อันนี้ก็แม่ๆก็ทานอยู่อันนี้ก็ห่าง60 แล้วอันนี้ผู้หญิง60 นะ
โอ
ดูแขน firm ไหม้
อืม
แขน firm มาแล้วตัวเล็กด้วยนี่68
คือคุณผู้ชมบอกเลยหรือไม่ก็ add ไลน์เข้ามาเวลา add ไลน์เข้ามานะคะ
ค่ะ
QR code ยิงแล้วอย่าลืมทักก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้น
ใช่
อืม
โปรโมชั่น
แนะนำว่าให้ทักนะคะวันนี้โปรโมชั่นเลยแนะนำนะคะถ้าเกิดทักไลน์แล้วช่วยเข้ามาจองนิดนึงเพราะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเฉพาะในรายการนะคะซื้อ5แถม6 จากราคาปกตินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
1,390 บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่990 บาท
โอ้โห
ค่ะแล้วก็
5แถม 5แถม6 คืออัน
เดี๋ยวนะ
5 แถม6คืออะไร
นี้ 5
อันนี้
คือซื้อกาแฟเวกาเม่อย่างเงี้ยค่ะ5กล่องแถม5กล่องและที่สำคัญนี่แก้วเมื่อสักครู่นะคะที่พี่เป้ถือ
ค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่แก้วอันนี้เดี๋ยวปุ้มปุ้ยจะให้ดูว่ามันไม่ร้อน
อ๋
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นเราถ่ายคอนเท
โอ
อ
นต์ได้สำหรับพ่อแม่แม่ที่ดู
้
ค่ะ
อยู่แล้วอุ๊ยอยากจะถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างนี้อันนี้แถมไม่ให้ฟรี
ค่ะ
โอ้เลิศ
ก็คือซื้อกาแฟ5กล่องแถมกาแฟ5กล่องแถมแก้วให้ด้วยจากราคา 1,990 บาทลดไปเลย 1,000 บาทเหลือแค่990 บาทแล้วเซตนี้นะคะซื้อ10แถม12ก็คือกาแฟเวกาเม่
ค่ะ
10 กล่อง
10
แถมไปอีก
ครับ
10 กล่องแล้วก็แถมอันนี้ค่ะ
โอเค
เป็นแก้วนะคะ เรียกว่าเป็นแก้วชง เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวถาดอุ่น
โอเค
เพราะฉะนั้นก็ดื่มกาแฟได้ทั้งวัน ดื่มกาแฟเช้าเย็นก็คือไม่ต้องไปหาข้าวทานถ้าอย่างเราทานข้าวกับไข่ดาว2ฟองอย่าง 70 บาท
ค่ะ อืม
วันนี้กาแฟ
อืม
รีบโทรเข้ามาเลยนะคะที่ 02 นะคะ 098 6020 ค่ะ 02 098 6020 หรือ add ไลน์มานะคะ สแกนหน้าจอหรือว่าจะเป็น @VEGAMAE เวกาเม่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
เออ
ต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เอาใจแบบสำหรับคนรักสุขภาพเพราะฉะนั้นใครที่รักสุขภาพไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ดื่มกาแฟแล้วคุณก็
อืม ค่ะ
ครับ
จะได้หุ่นอย่างเนี้ยปุ้มปุ้ยอยู่บ้าน
อืม
อืม
ทำงานเดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านทำงานอยู่กับบ้าน
ใช
ครับ
ทำยังไงไม่มี่เวลาออกกำลังกาย
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะดื่มกาแฟไปอ่ะแล้วก็เดินเล่นไปไปมามา
อืม
เอวก็กระชับสะโพกก็กระชับแขนขากระชับและที่สำคัญน้ำหนักปุ้มปุ้ยเนี่ยคือตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ
49 จาก
โอ้โฮ
เจ็บ
เอว 37 เหลือ
โอ้โฮ
23 พี่โอทำไมมองพี่โอจำน้องไม่ได้เหรอตอนสมัยอ้วน
โอ้โฮ อยากให้กล้อง insert หน้าพี่โอ
คืออยากจะผอมบ้างเงี้
คุณผู้ชมแล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่านี่ค่ะคุณพี่ค่ะเขาจะมีแบบมาตรฐานแบบว่ามีอย.มี GMP ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอันนี้คือเราเป็นโรงงานผู้ผลิตโดยตรง
อืม
อืม
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าวันนี้ใครสั่งซื้อนะคะ แนะนำโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามานะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้หมดเลยค่ะ 020986020 ในรายการนี้นะคะ พอ add ไลน์เสร็จแล้วให้ทักมาเพื่อที่รับสิทธิ์ 5 แถม 6 10 แถม 12 เพราะถ้าเกิดว่า add ไลน์แล้วไม่ทักมา
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์จริง ๆค่ะ ใช่เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดื่มกาแฟคือเอาง่ายปุ้มปุ้ยทำมาตอบโจทย์ตัวเองเสร็จแล้วก็ทำมาตอบโจทย์พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อพ่อแม่แม่ตา
เออ ครับ โอเค
อืม
ตายายายคือทุกคนชอบดื่มกาแฟแต่ดื่มแล้วใจสั่นเพราะว่ากาแฟเวกาเม่เนี่ยคาเฟอีนต่ำมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โอเค
คนแพ้กาแฟสามารถดื่มได้และที่สำคัญโปรโมชั่นรีบโทรเข้ามาค่ะที่ 020906020 นะคะ @เวกาเม่ 020986020 ค่ะ
กล่องหนึ่งมีเท่าไรนะ
020986020 ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเลย 5 แถม 6 10 แถม 12 สำหรับ 5 แถม 6 ราคาจากราคา 1,990 บาท เหลือแค่ 990 บาท แล้วก็ 10 แถม 12 นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,800 ตอนนี้เหลือแค่ 1,980 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ อยากให้แบบพ่อๆแม่ๆ ได้สุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ
ครับ เอ
ค่ะ
อเรื่องรูปร่างนี่สำคัญโดยเฉพาะอาหารการกินสิ่งอะไรที่เราจะเอาเข้าปากนะฮะต้องดูนิด
ค่ะ
ใช
นึงเช้าๆเนี่ยก็หากาแฟอะไรที่แบบว่ากินแล้วไม่อ้วนใช่ไหมมื้อเที่ยงมื้อเย็นก็สำคัญนะไม่ใช่บอกว่าเช้ากินแบบปุ้ยๆแต่เที่ยงบุฟเฟ่เย็นข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอันนี้ไม่ลงนะท่านผู้ชมต้องดูแลสุขภาพเลือกอาหารการกินและออกกำลังกายควบคู่
่ ชุดใหญ่ ค่ะ ค่ะ
ใช
ไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณปุ้มปุ้ยขอบคุณยายไหมด้วยนะครับ
่เลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ช่วงหน้า Talk of the Town น้องทิพย์จะพาเราไปเที่ยวไหน
ครับ ผม
เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ